สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาเที่ยวงานพี่น้อง มาเที่ยวงานนะพี่น้องเอ้ยเบิ่งห่อเขา <laughs> ห่อเขาเฮาพี่น้อง มักใหญ่ มาเที่ยวงานบุญบั่นปัง หันขายของลายลิ้นเหรอฮามาเมื่อคืนนี้มันทันปานนี่
มันคือย่าง
ไว้ โน่อยากได้สุดนะบ่โน่
มาฝากเอื้อจะฝากเมียสอน
อืม อืมสุดสีขาวนะให้ป้าเอื้อยมาได้เนาะใส่มันเต้นมืออื่นอืม ถ่ายรูปให้ป้าเอื้อยเบิ่งก่อน ป้าเอื้อยมาซื้อด่วน โอ้ยมันตอบแสงไฟเอ้ย
ไปช้าง มันอยู่เชือกกลางแม่พักอนาวะ เขาฝากกลาง ผู้ขาย
ร้านขายของพี่น้องยิ่งใหญ่อลังการงานบุญบั้งไฟมืออื่น วันที่เสาหา แกน้อยก็พอว่ะ มาเบิด ขี่รถจักรมา อัดสามอัดสี่มาพี่น้องเฮานะสี่คน ไอเทนเฮาแกน้อย เนี่ยสไลเดอร์แค่เงียบแท้ อะยังพนังเฮ็ดเซเวอยู่บ้านนี่ <laughs> บ่ ไปนอนอะยังพนังเฮ็ดเซเวอยู่ ลูกอย่าไปเข้าไปใกล้น้องน้ำ
หวยแพนหลายรอบแหละแพนนะเบิดเท่าไรร้อยแหละแพนนะ
สิติดลิขสิทธิ์ บ่จ้าพี่น้อง
ห่วยแท้ สบายดีพี่น้อง มาตั้งแต่เป็น
ของแท้ ไก่โอของแท้ มันเข้าที่ดอกไหน <laughs> สิมาซื้อแนวกิน <laughs> กลับไปปลามันขึ้นขอสีน้ำดอกไข่ โน่มานะแม่โน่ บาดคนเต็มแหละพี่น้อง คนเต็มหมดแหละวันใหม่ใจเกินร้อย สื่อคณะหมอลำ ข้าเจ้าพระท่านได้เต้นโซ่เนาะ ข้าเจ้ายังอาบน้ำอาบในอยู่ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง กำลัง ถึกใจถึกใจ ไก่น้อยแล้วก็ไอเทนโตโน่ น้องน้ำเด้น้องน้ำเด้สะ ฮะ เออ
เร็ว หนึ่งสองสามสี่เร็ว เร็ว สีล่องหัวไปไปเรื่อยๆเนาะ
เด็กน้อยมากพี่น้องเอ้ย คนเต็มสามสิบบาท คนละสามสิบบาทเด็กน้อยผู้ใหญ่นะสี่สิบ
เร็ว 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 หนึ่งสองสามสี่เร็ว เร็วเร็ว เร็ว เอาหัวไปไปเรื่อยๆ เร็วเร็ว หนึ่งสองสามสี่ เออคือคืออยู่
อัน
เร็วเร็ว
ด้านน่ะก็สิเป็นหมอลำเนาะพี่น้องเนาะ
เร็วเร็ว ฮัลโหลสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮัลโหล
วัน วันใหม่ใจเกินร้อย
เอาพี่น้องเข้าสุขีวันเสมอวันเครื่องใบขอให้สุขอยู่เลยเสมอลำลำเลิก เพื่อบรรเทาเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเอาไว้ใส่พี่น้องครับเด้อ
ระวังตามน้องเด้อลูก
เจ้าภาพใจใจดีไรเอาทีมงานมันใบใจเกินร้อย
ไปนะแม่ไอโน่สิขึ้นเทิง
สุดยอดลำเลียงตัวพรที่ตั้งอยู่บนเพชรเมืองพลทองแข่งจำปาสัก
ไปโลดขึ้นโลด
ถ้าพี่น้องสนอกสนใจอยากวนอยากเชิญอยากสับอยากเสียอยากเป็นเจ้าของเสียงเพลง อยากเป็นเจ้าของพวงมาลัยก็จะลืมจะพลาดสำหรับโอกาสอันมีคุณค่าเลยพี่น้องเด้อหาจับบนนังบนเศร้ากันใจหัวคำหัวคืน พายมาก่อนเลยนังหนาไผมาซาเลย
เทนหิวน้ำหรือยัง
ไผมาลำหลังเสร็จถือตีนมัดคืน
เทนหิวน้ำหรือยังลูกหิวน้ำหรือยัง
เออสร้างลำเลียงที่จับจอดยากเออพี่น้องเขาไปถึงปียืน
เล่นนะแม่เอาน้ำให้นะ ไปเอาน้ำนะแม่ไป เจ๊เจ๊นะ
เพื่อหาขวดปอกนั่งไว้ เนาะที่จัดเอาลิทานมาฝากมาสอนกันละทาน พี่น้องอาจจะไม่เคยเห็นเนาะ หลายๆวงพี่น้องก็จะเห็นไปตามๆกันอยู่เนาะ
แม่เบาดาวก็มาพี่น้องผม
แก้วดวงใจประกายฟ้าพี่น้องก็จะเห็นมาแล้วเนาะ วันใบใจเกินร้อยก็สมมติท่านพ่อผู้รับพ้นมาดี
อ่ะลูกลูกลูกละลูก
เอามือนี้กันเลยสิริสมกันสุดยอดเรื่องเรื่องกอฟอด้านหน้าเวที
ลูกลูกโอ้ ยไอเทน โอ้ขึ้นก็เอ้ยน้ำโห
เพลงเสียงหอมพลองเสียงใสจับใจแฟนฟัง
โอ้
เอามือนี้ก็ บอดีหน้าหรือพี่น้องเด้อถ้าพี่น้องบอดีไฟกับว่าเศร้า ถ้าพี่น้องนี้ก็เศร้าเลย
สวัสดีครับ
เนาะ เนาะ ได้เลยกับว่าเอาเลยพี่น้องเด้อเจ็บปีลำเศร้าปีลำเสียงโอ่งมายามฟังผู้ฟังเขากินเหล้าที่เห็นเจ้าเถื่อละยามเนาะหันมาลองชิมส่งบางเล่าสีหวานเบอร์ต้นกับต้นสวรรค์ส่งกับกัน
โอ้ ยตกใจเด้
เนาะ วงนั้นมวนวงนี้บ่มวน
ไอเทนจะขึ้นมาขึ้นเทิง
พี่น้องก็จะเห็นกันอยู่ด้านหน้าเวทีเนาะการแสดงสด
ได้แอโตโน่สิขึ้นละ
ถ่ายทอดสดให้กับประธานพี่น้องเข้า บ้านใกล้ชิดมิตรใกล้เคียงบ้านทงบ้านทาบ้านฟ้าขาหลอดบ้านสองพอสองพร
ไปแลน
ก็จะลืมเรื่องพี่น้องเด้อถ้าอย่างนี้เสียงกระซิบกระซิบพี่น้องก็เป็นเสียงเงินไกล
เฮาน่ะบอกกล้าขึ้นฮะ ไปโลดบังฮามนะไปโลด
เนาะเป็นกระบอกเสียงของบรมใหม่ใจเกินร้อยที่มาที่สั่งสรรค์ความบันเทิงในค่ำคืนวันแรกนี้ของวันที่สองสี่เราพี่น้องก็ได้เห็นกันแล้ววันนี้
เออไปโลดลูก
พี่น้องเขาเตรียมพร้อมแล้วพี่น้องเป็นอายาแล้ว
มันได้ข้าเจ้าสิขึ้นไปแสีดน้ำให้มันมอนเลย
ท่านพี่น้องเทียบแล้วเท่านี้กับพวกอะไรคิวเดียว
เห็น
ของเก่า
เห็นข้าเจ้าเกินไปสีดน้ำให้แล้ว
เอาอดไว้พี่น้องอดอดไว้คือสินใจฟังให้ต้นปีนี้ปีหน้าที่คอยห้องพันว่า
เห็นข้าเจ้าไปสีดน้ำให้แล้วนะ
ก็เท่านั้นเรื่องพี่น้องเด้อเออหาขวดป่องนั่งป่องเศร้าไว้ก็ปูสาดปูบ้านไว้
ก้นสิเปียกแล้ววันนี้ข้าเจ้าสีน้ำให้เขาถูซะก่อน
เอาเป็นเสียงของเสียงแค่เดียวบางลา และสีนอนเลิกข้างนอกไม่เยอะเลย เปิดเสียงแค่ ก็
<laughs> โอ้ยดีใจ สามสิบบาทพี่น้องไก่น้อยนะ สามไอเทนสำน้องน้ำนี่สี่สิบบาท
เราเพิ่นว่าลมเอ้ยลม เราเพิ่นว่าลมพัดลมพัดสีเย็นเย็นลมไม่ห่างอยู่สี เราล่างเลยน้ำลมพัดสีหิวหิวเราลมพัดสีหิวหิวว่าใจอาย เอ้ยอยู่บ่เป็นว่าใจอายเอ้ยอยู่ บ่เป็นกาว